สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับเชฟนูบแล้วก็เชฟโกนะครับผม นั่นแหละครับ วันนี้จะมาทำอาหารโชว์ทุกคนให้กับไอเอิร์ธกินนะครับผมดูซิว่าไงไปดูดีกว่านะครับผมไปกันเลยปะชวีบ อ่านั่นแหละครับผมใส่นู่นใส่นี่เขาปั่นไปมันก็แดกได้ผมแดกได้ก็ตายไป แดกไปได้ก็เขียนทิ้งไปนะครับผม อร่อยใช่ไหมล่ะ อ้าวแต่ไม่ได้เหรอเฮ้ยมันทำอะไรกันเว้ย น่าสนใจแฮะ นั่นแหละครับผมเมนูนี้จะให้เอิร์ธกินนะครับผมลองไว้เอิร์ธต้องขี้แตกแน่เลยครับผมเฮ้ย อะไรอะไรท้องทรงเสียเฮ้ยอะไรเฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ยวันจะตัวมาสวัสดีครับผมอยู่กับรายการละหมาดเอ้ยทำการทำอาหารอะไรแล้วอยู่ดีมึงทำไมพวกนายอยู่ดีสร้างเนี่ยอ๋อ พอดีอารมณ์ศิลป์มันมาน่ะเอาแล้วใครสร้างไอ้โกมันสร้าง โอ้โหสร้างอะไรฮะมีแต่ของเดิมฮะ นั่นแหละแล้วทำไมอ่ะก็แบบว่าอยากจะทำอาหารกินมั่งอย่างเงี้ยก็มีแต่ไก่มีแต่เนื้อมีแต่อะไรพวกทองทองทองคำนายอ่ะ งั้นเหรอ <laughs> แล้วโหห้องครัวยังใหญ่เลยใหญ่แบบเบิ่มๆเลยเนี่ยอืม เตาเผาไม่เห็นมีคุณภาพเลยเดี๋ยวมานึงไปไหนอ่ะเออน่าทำสิ่งต้องทำไงล่ะ แหม ทำทำห้องครัวบางทีใช้แบบเตาเผากระจอกกระจอกอย่างงี้ แหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เห็นแล้วรับไม่ได้ เอาล่ะที่ขุดที่อ่าดีสุดไหนวะ ขุดไหนวะที่ขุดโอ้โหไม่มีเหรอ อ่า อันนี้ขุดปกติแล้วคิดไหม สองอันนะสองอันนี่เลยบอกเลยว่า มันต้องเป็นเตาเผาดีสุดนวดแป้งดีเผาเสร็จปุ๊บได้กินปั๊บอย่าบอกนะว่าเราใช้สิ่งนั้นนะแน่นอนนุ๊บมันก็คือเตาเผาสลุงไงล่ะบอกเลยว่าใส่ทีปุ๊บนี่ บอกเลยไปอืมไม่จำเป็น วางไปเลยจ้าวางทีอันรับรองว่าเขาจะเสร็จปึ๊ดแน่นอนเลย แล้วเราทำอะไรกินไม่กี่ผสมซุ่มซ่ามแบบอ่าคือคือคือว่าฉันจะทำเอ่ออะไรอะอะไรอืม อ่าไอ้โกโกบอกนะ อ๋อมันก็คือช็อกโกแลตชิพเพื่อนช็อกโกแลตชิพเหรอมันคืออะไรอ่ะเอ้าไม่ใช่ช็อกโกแลตเหรอช็อกโกแลตคือสิ่งที่อร่อยสุดนะว่าเลยนะว่านะเพื่อนนะ ช็อกโกแลตเหรอไอ้ที่มันขมๆเลยปล่อยเลยเอาใช่ปะโอ้ก็รู้ดีนะนะแต่มันไม่มีอะดิเอ้าเราจะทำให้กินทำไงก็เลยแบบว่าจะหาอะไรทดแทนได้อย่างเช่นจะใส่ดินเข้าไปไม่ได้ไม่ได้ดิดินไม่ได้ดิ มันบอกไอ้ไอ้โกบอกว่ามันก็โอเคนะโอเคบ้าอะไรไม่โอเคเว้ยโอ้โหใช้กินทีใช้ดินด้วยนะบ้าแล้วเหรอพวกนายฮะ เออโอเค ไหนๆก็ไหนละอืมอาหารอย่างอื่นเหรอขนมเนี่ยไหนนึกถึงบ้างอันนี้โห มีเบคเวฟมี cutting board มี juice juicer การอะไรนะกินเลกินกินเนอร์ mixing bowl โบโบ pot holder โอ้โห มึงของพอไหมนะ เออก็มีไข่ไก่แอปเปิ้ลโอ้โหนี่เตรียมมาเนี่ยอ่าก็แน่นอนอยู่แล้วครับผมก็เป็นคนเตรียมมาครับ เอาอย่าพูดดิฉันก็แค่เป็นคนจะแต่งนะ อย่างนั้นเหรออืม เดี๋ยวก็หาไหนสิ มีแค่นี้เหรออ่าก็ได้ก็ได้คุณนายกินอะไรอ่ะก็แบบว่าอยากกินอะไรก็ได้เป็นอร่อยๆอ่ะ อร่อยอร่อยก็ได้เลยอืม ไหนๆก็ไหนแล้วนี่ไงสูตรอาหารนี่แน่ สูตรอาหารสูตรอาหารอืมสูตรอาหารจ้าไหนสิ โอ้สุดยอดเลยเนี่ยไม่ขี้โกงขี้โกงอะไรเดี๋ยวมันไม่กินเลยขอโทษครับปี้ขอโทษขอโทษครับปี้ขอโทษเลยมา ไหนสิเริ่มจากขั้นแรกเออ มันจะมีพวกแป้งเอาพวกนี้มาบดเหรอมันฝรั่งหรือข้าวก็ได้โอ้ยนี่เอง อ่ะฮะมีแป้งแล้วมีโด โดต้องใช้เกลือเกลือต้องอะไรเลยเกลือต้องน้ำโอเคเลย มาต่อไปเป็นอะไรเป็นขนมปังรู้สึกว่ามันต้องมีเนยนะอืมเนยเนยชีสแต่เนยกับชีสต้องใช้เกลืออ่าโอเค ไหนๆก็ไหนๆอะเรามาทำนี่ดีกว่า สิ่งเล็กที่เรียกว่าว่าอะไรอะ นั่นแหละสิ่งที่เรียกว่านมไงล่ะรีบไปขโมยนมวัวก่อน <laughs> ขอนมเฮ้ยลุงขอขโมยวงนมอะนมขอนมขโมยนมหน่อยนมสำคัญมากในการทำวัตถุดิบต่างๆแม่ทำในกับเป็นเชฟพ่อครัวจริงมา ขอสักสี่ถังได้ไหม มังไงจ้าแม่สีนวลขอสักหน่อย อึบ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  มาเรียบร้อยแล้วต่อไปโอ้โหประมาณไหนถังนี้เนี่ยแม่ แต่ใช้อย่างเดียวน่าจะแบบอืมน่าจะน้อยไปเนี่ยหรือว่ามีวิธีการค้าบางอย่างอืม การเป็นเชฟอาหารมันช่างยากจริงเลยเนี่ยมันก็ยากจริงนะเพื่อนนะ ยากอีกแล้วแหละโอเค อ่าอืมรู้สึกต้องใช้น้ำใช่ไหม ถ้าน้ำมาโอเคน้ำมาเอาเหลือสักสามถังแล้วกัน รู้สึกว่ามันสามารถจะแตกหน่อได้ใช่ไหมไหนดูเกลือดิ ซอลเหรออืม ไหนอ๋อนี่ไง มันสามารถแตกหน่อได้เหรอเอ้ยนี่ไงแตกหน่อโอ้โห แตกหน่อโอ้โห ป้านะโอ้ย นี่ก็เยอะดิโอ้ my god แบบเอาเลยโอเค รู้สึกว่าวิธีการทำเอ่อเกลือ เกลือไม่โอเคเราจะทำเอาเจ้าชีสชีส เกลือเราใช้ pot แล้วก็น้ำเหรอ pot ได้ pot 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 เนี่ย ต่อไปก็ใส่น้ำไปอึ๊บโอ้โหได้ได้เกลือมาสิบอันโอเค ก็โอเคนะไม่ได้แย่โอ้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไหนเอาเก็บมาโอ้โหจริงๆก็ปั๊มได้เรื่อยนะโอ้โห เฮ้ยก็เจ๋งแจ๋วดีปั๊มทำได้เรื่อยโอ้โห มาไหนสิอ่าเดี๋ยวนะโอเคถังน้ำอีก หนึ่งสองสามสี่โอเคมา พอแบบอืมอืมเอามาเอามาหมดนี่ดูปุ๊บใส่ใส่เข้าไปอืมโหน้ำ <laughs> เยอะมากเลยโอเคมาเรามาเริ่มการบดแป้งดีกว่าบดแป้งโดยใช้เจ้าเอ่อ เรียกว่าอะไรนะมีไง grinder โอเคเราจะใช้มันฝรั่งแล้วกันรู้สึกมันน่าจะน่าจะน่าจะโอเคนะบอกให้มันเป็นแป้งนี่แน่เป็นแป้ง จากนั้นแล้วขนมปังเนี่ยขนมปกติต้องใช้กระทะเนยใช้ pot อีกแล้ว pot pot กับนม โอ้นี่ไง butter โอเคมาสักวันนี้แล้วกันนะ ต่อไปขนมแท่งให้เกิดต้องมีกระทะอ่ากระทะไว้ฟาดหัวใครฟาดของมึงอะอะไรนะอ๋อเปล่าบอกว่าเอากระทะไว้แบบ flip แบบแพนเค้กอ๋อแพน กินดีเลยแบบแปะใช่ไหม ใช่ไหมโก ไอโกบอกมันไม่มี อย่าพูดกันดิโอ้โหไม่ต้องพวกแกน่ะหรอใช่ไหมได้ โอเค เดี๋ยวนะขนมปังต้องมีขนมปังแท่งเหรอ ขนมปังแท่งมีเปล่าไม่มีก็ต้องทำก็ได้เช่ นี่เนี่ยขนมปังแท่งมาขนมปัง toast นี่แน่โอ้ toast เป็นไงของเปล่า กินมันขนมปังเลยมันขนมปังไงโอเคนี่คือส่วนประกอบแรกในการทำขนมปังอันนะ ทำให้ต้องเอ่ยนี่เอามาหั่นแล้วก็กลายเป็นพวกใส่แยมให้ด้วยโอ้ยอยากกินแยมสตรอเบอรี่ไม่มีเว้ยวิทยาแอปเปิ้ลอ่ะตัวเอ้ยโอเคถือว่าเป็นส่วนอาอาหารฉุกเฉินแล้วกันนะเจ้านี่อืม เป็นทดลองอืมอย่าลองนะ อืมเขาอยากกินนะอยากกินเนี่ยอะไรกินอะไรฮะกินอะไรบอกมามาก็แบบว่าถ้าเราทำกินได้ใช่ไหมแล้วถ้าจะแบ่งเจ้าหมีอ่าหัวหน้าหมู่บ้านแล้วก็จอนนี่นะอืม นั่นสิเนี่ยน่าสนใจน่าสนใจอ่าเอางี้ ลองทำรถดีกว่าพวกเราอยากกินอะไรดีอยากกินอะไรเราฮะ อยากกินแฮมเบอร์เกอร์แฮมแฮมเบอร์เกอร์ใช่แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์อ๋อ โอเคเอาขอ basic แฮมเบอร์เกอร์นะ แฮมเบอร์เกอร์ใช่เลยมี มายองเนสมายองเนสต้องใช้เอ่อ juicer แล้วก็ไข่ juicer อ่า juicer เลย juicer แล้วก็ไข่ปุ๊บกลายเป็นมายองเนส ต่อไปก็คือเราต้องอ่า ทำให้รู้สึกต้องใช้นะต้องใช้เจ้าโอ้ขนมปังงั้นเหรออันนี้คือเป็น ground beef ก็คือต้องเอาเนื้อมาบดขยี้เพื่อให้กลายเป็น อู้ บดขยี้กันเหรอ รู้สึกว่าเราไม่มีเนื้อสดเลยแฮะ อ่า มันก็ต้องมีเวลาจำเป็นบ้างนะคนเรามันก็ต้อง มีต้องกินต้องใช้ทำอะไรเพื่อน นาเพื่อนนะขอดูว่ามีเนื้อไหม อ่าไม่มีเนื้อดิบแฮะโถเอ้ยอาวุธเราก็แบบว่าเป็นแต่พวกติดไฟเลย มีอะไรไม่ติดไฟบ้างวะเนี่ย อ่าไม่ติดไฟอ๋อ นี่ไง ดาบนี่แหละไม่ติดไฟแต่ติดอู looting <laughs> เอาล่ะ คนคนหน้าบ้านขอยืมหน่อยแล้วกันนะทำอะไรฮะมันเป็นบางสิ่งมันเป็นมันเป็นเรื่องความทางธุรกิจนะลุง เฮ้ยเออเมื่อกี้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรเลยผม มันเป็นความรู้สึกที่ว่าผมต้อง สืบพันธุ์ต่อไปแล้วเพื่อเอามาใช้งานอืม ขอสักตัวได้ไหมสักตัวนึงที่ไว้ใจเรา มาสามสองหนึ่งหนึ่งโอ้ไม่มันเป็นสเต็กโอ้ ไม่ไม่โอเคผมลองผมลองลากเข้าน้ำ ฮึบ ลงไป ลงไปไอ้เจ้าวัวนี่ลงไป ไป ไปดิลงไป ไอ้เจ้านี่อื้อหือ สงสัยต้องใช้ไม่ตายละถ้าไม่ตาย ฮึบโอเคเพื่อความเพื่อความอยู่รอดของเรา ไอ้เจ้าวัวไปลงไปดิลงไป เอ้ยอยู่ มันจำเป็น มันจำเป็นนะ มันจำเป็นลงไป ลงไปดิลงไป เออมันจำเป็นนะโอ้ ไม่ได้เนื้อดิบเลยเหรอ ชิบ้าจริงเชียว ทำไมเนื้อดิบมันจะได้อย่างอื่นมั้งเนี่ย อ๋อ มันไม่ได้เลยฮะ อ่ามันน่าจะได้เด้อดิเป็นเรื่องอื่นนะ อ่าอ่าช่างมันแล้วกันโอ้โห ทำ <laughs> เนื้อมันจำเป็นแต่ไม่น่ามีดาบพลังไฟเลย ดาบนางฟ้านี่มันก็ก็ได้ทีเนี่ย สมหน้ากันละจอกไม่เอาเบอร์เกอร์เนื้อก็ได้เอาอะไรอ่ะโอ้โหเราลองนี่อ่านี่ไงเนี่ยเอามาบดเงี้ยต้องใช้ grinder ฮึบ อ่าไม่ได้เดี๋ยวเอ้ย อ๋ออะไรก็อะไรง่ายๆก็ได้อะอะไรอะไรง่ายง่ายก็ได้เหรอ โอ้มันต้องแบบเป็น <laughs> มันต้องเป็นของดิบหมดเลยอ่ะโอ้ชีวิตที่จังน่าเศร้า อ่าลำบากเลยแฮะ งั้นเอางี้เอาเอาเอาปลานะขอไม่กินได้เพราะนั่นเหรอ โอ้ นี่เนี่ยเป็น fried chicken โอ้โห ไก่ดิบอืมอืม จะหามาเลย โอ้ชีวิตสงสารเลยแฮะอ๋อ สงสารเลยโอเค เอาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาไปให้นะว่าโอเคไหมอ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้ฉันจะรอกันนะนี่คาดหวังนะเนี่ยคาดหวังเหรอ โอเคโอเคขอโทษ มาทำอะไรกินดีกว่าไอ้เจ้าเหลือโอเค เออเฮ้ยน้ำแตงโมปั่นนี่น้ำแข็งแฮะ บ้านเชียวน้ำแตงโมอ่าเอานี่ไปให้ลุงสมิธดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ลุงสมิธดิลุงน้ำมาบ้านดีกว่าเลยลุงนี่แหละโถย juicer กับแตงโมสองอันโอเค juicer กับแตงโมสองอันกลายเป็นน้ำแตงโม สุดจิ๊ดจ๊าดเปรี้ยวหวานนี่ไงเอาไปกินแล้วก็ต้องแบบจำแบบสดชื่นแน่เลยรู้สึกช่วงนี้นอนน้อยไงลุงเนี่ยนะอืม อะไรแดงๆนั่นเหรอ อ่าอะไรแดงๆอ่ะแอปเปิลชุบคาราเมล คาราเมลไงคาราเมลใช้นมกับ sugar อ๋อ sugar ไอ้ sugar น้ำมันโชน้ำมัน sugar อ๋อเหรอ ไอ้ sugar อันนี้อะไรเป็นมัชเมลโล่เอ้าน้ำตาลเป็นมัชเมลโล่กันเหรออ่ะสนมไปก็กลายเป็นคาราเมล ต่อไปสุดท้ายก็คือมาเคลือบกับแอปอ่าแอปเปิลของเรา อันนี้ต้องอร่อยเลยสีแดงๆอย่างนี้ลุงชอบนี่เฮ้ยคุณน้ำมันชอบไม่นอนเลยนี่คาราเมลอันนึงแม่ นั่นก็คือเมนูเมลอนกับแตงโมเอ้ยคาราเมลคาราเมลแอปเปิลแตงโมอะไรเถอะเอ้ยต่อไปให้กับหมีไอหมีจะได้ตื่นนะ น่าเกตื่นตื่นก็เหรอกินแล้วแบบกระปิดกระเป๋า โอ้นี่มันอะไรอะเป็นช็อกโกแลตบาร์อะฮะ ช็อกโกแลตเบคอนบ้าไม่กิน เอาอะไรมันกินแล้วว่ะอืม ไอ้ไม่กินแล้วมันตื่นกระปี้กระเป๋าเหรองั้นเอาของหวานดีกว่านี่เลยเอาโดนัทช็อกโกแลตไม่ได้ใช่ไหมอ่าโดนัทปกติโดนัทต้องใช้ cooking oil กับ batter batter ใช้อ่าแป้งกับไข่แล้วก็นม อ่าฮะ แล้วก็ไอ้ cooking oil อ๋อคือเอาเจ้า roller มาบด อะไรก็ได้ที่เป็นพวกมันเยอะเหรอโอ้ โอเคแครอทดีกว่าเฮ้ยฟักทองดีกว่าน่าดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็แล้วก็นี่มันบดเป็นโลละโลโลดา <laughs> ไม่ใช่ใช่อืมเรียบร้อยโอเค เดินมามาแล้วรู้สึกว่านมเยอะไปขอเก็บนมแล้วกันนะ เยอะมากจริงๆเลย ส่วนต่อไปก็คือการที่เราอ่าเอาเอามาเป็นเป็นอ่าฮะ เป็นโดโดตะ <laughs> เอ่อโดนัทโอเคอืมใช้ไข่ sugar ไปใช้ไก่แป้งใช้ไข่ไก่แล้วก็แป้ง แล้วก็ไอ้นมว่ะ น่าได้มั้ง เดี๋ยวนี่ไง อ๋ออะไรเป็น mixing bowl mixing bowl โหใช้เยอะมากเนี่ยอืม ฮึบโอเคได้อ่าโดมาสองอันเอ๊ะ น้อยเลย โอเคประมาณนี้กันอ่ะฮะต่อไปเอามาทอดดีกว่ากลายเป็น โดนัทนี่ไงแต่อย่างอื่นมีไหมมีเจลลี่โดนัทมีโดนัทอื่นอะไร ไอหมีน่าชอบโดนัทนี่ไงโดนัทหนึ่งอ่ะอันนี้สองอ่ะจุ่มมาเยอะเลยไอหมีน่าจะชอบนะ สุดท้ายก็แบบจอห์นนี่ มีอะไรเขียวเขียวบ้างเนี่ย นี่เราเขียวเขียวเขียวอืม เฮ้ยอะไรเนี่ย epic bacon เอาหมูย่างกับสีสี oh my god สีสีกันเหรอ เอ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้โอเคเขียวเขียวเหรอเขียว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 ไม่มีเลยเขียวเขียวเลยฮะ เอางี้กินแล้วเนี่ยเติบโตง่ายก็คือเอาพวกโอเมก้าสามหกเก้า fish and chip นั่นคือเอาปลาอะไรก็ได้มาก็เป็น fry แล้วมี fry นี้ก็เป็นอ่ะเอามาฝรั่งทอดต้องใช้อ๋อฮะ มี potato salt โอเค ไหน fry ไหน fry เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายนี่ไงเฟรนช์ฟราย มันฝรั่งโหมาขาดได้ไงมันฝรั่งโอเคมาเฟรนช์ฟรายมาฮึบเฟรนช์ฟรายมาเออฮึบเนี่ยโอเคต่อไป เอา fish and chip มา fish and chip fish and chip กินเอ่ย fish and chip ไหนนะ fish นี่ fish and chip โอเคขาดปลาเราก็ทำการตกปลาสดๆนั่นเองเฮ้ยเรามีปลาเนี่ยอืมปลาคาสต็อกนี่เนี่ยโอ้ มาทีนี้แหละ ด้วยความลังของโอเมก้าสามหกเก้า แน่มันต้องแบบว่ายังชอบนั่นแน่ๆเลยโอเคครบแล้วโอเคเราส่งนะ รอนะรอกินอยู่นะอ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้เชื่อก็ได้ก็ได้โซซียัง เอาล่ะเราต้องทำอาวุธใหม่ดีกว่าเพื่อให้ ได้เอ่อของที่คุ้มค่าหน่อย อ้ายบานเชียว นี่ทำขนาดนี้เนี่ย อ่าไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร มามาหาอาวุธดีกว่าว่า ไหนสิ อ่าดาบเพชรปกติแล้วกันไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องแบบพิธีตอมากนะหืม อ๋อไม้โอเคไม้เอ้ยปึ๊บปึ๊บสองอันอ่าไหนๆก็ไหนๆเอา netherite ไหม <laughs> อ่าไม่ต้อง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 เสียเวลาเสียเวลามา จับเพชรมาชึบเรียบร้อยมาเดี๋ยวไปฆ่าหมูกันเลยเพื่อกินดีกว่าแต่เนี่ยไปให้ดีใครก็ว่าสุดอ่ามีหมี เจ้านี่แล้วก็เหมือนบ้าน อ่าไหนใครกันดีนะ ใครกันดีเป็นผู้โชคดีนะอืม ขอให้หมีด้วยกันหมีในใกล้สุดนะ ทางขวาเอ้ยตอนนี้หัวหน้าบ้านอืมแจ่มเลยเฮ้ยไม่ว่ะ หัวหน้าบ้านเนี่ยหัวหน้าหมู่บ้านหัวหน้าหมู่บ้านโอ้ยใครเรียกแต่เช้าอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยฮะเฮ้ยคนกำลังให้อาหารหมาอยู่ฮะมีอะไรฮะมีอะไร อ่าคือที่ว่าผมนะผมนะอะไรอะอย่างนี้เราจะมามา ผมมีของให้กับคุณลุงครับผมเอาเมื่อกี้ว่านะเอาไม่ใช่ว่าลุงเออผมมีหน้าขอให้หัวหน้าบ้านครับผมหัวหน้าหมู่บ้านอืมแล้วดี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 มันคืออะไรมันคือน้ำแตงโมชุ่มฉ่ำกับคาราเมลเปิ้ลผมโอ้ ของที่ชอบมานะสมัยเด็กๆฉันกินเรื่องฟันล้อนะฟัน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 ล้อเหรออ๋อใช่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 นะไหนชิมสิเอาเลยผม โอ้โอ้โอ้ โอ้โหโอ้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 หน้าตาฉัน <laughs> อะไรเนี่ยเล่นเล่นตลกกันเนี่ยมันมันไม่ใช่รู้สึกว่ากินแล้วมันแดงไปแปดนะโอ้โหอะไรเนี่ยฮะเอาแล้วไม่กินเนี่ยเออก็ก็ก็แค่น้ำแตงโมกับเนี่ยสงสัยมันจะแดงขึ้นแบบมันปี๊ดขึ้นสมองนะโอ้ยสุดยอดเลยเป็นรีชั่นสุดยอดเนี่ยโหหมีเขินหน้าไปก็ไปไป เฮ้ยพลังอาหารสุดยอดเลยเนี่ยหน้าตา แดงขึ้นใจย้อมสีเนี่ยน่าใช่ <laughs> ต่อไปก็คือใครเอ่ยไอ้เจ้าหมี ไหนดูสิหมีชอบอะไรของหวานนี่มีคาราเมลแล้วมีโดนัทด้วย น่าจะประมาณนี่ต้องคิดนะ ไอ้หมีไอ้หมีเอ้ยว่ายังไงเพื่อนโอ้ เฮ้ยกินหอมๆนี่มันอะไรกันเฮ้ยของหวานเลยเพื่อนเออใช่ไงมันคืออะไรโอ้ย ขอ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 อะไรไหนยกมือสิเอาเอาไปโอ้ยขอนี้ได้ไหมขอหน่อยขอได้ไหม เอาก็ได้ได้เอาไปไปไปเราชิมนะ อืมโอ้ย ผมนี่ยืนขึ้นเลยเอ้ย ไอ้ อะไรเนี่ยในไงเพื่อนเราตื่นขึ้นได้แล้วเพื่อน เป็นเป็นไปไม่ได้นะปกตินายนั่งเรื่องนี่โอ้ยพลังของโดนัทไงเพื่อนกินแล้วตาสว่างเลยโอ้ย ป้านะเฮ้ยเพื่อนของดีว่ะขอหน่อยได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยแปลกประหลาดปกติหมีนั่งตลอดเวลานี่เนี่ยผมไม่ยืนขึ้นเลย ยืนขึ้นเลยเฮ้ยน่ากลัวไปแล้วเฮ้ยขอหน่อยไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ เฮ้ยเอาล่ะจอนนี่สวัสดีจ๋า เจ้าเจ้านายฮะว่าจอนนี่ เจ้านายนั่นกินอะไรฮะอ๋อกินเหรอนี่คือ ปลากับเฟรนช์ฟรายอ่ะโอ้ปลาเฟรนช์ฟรายอะฮะดีกินนี่ จะลองกินแล้วเนี่ยรับรองจะโตขึ้นแล้วนะเนี่ยคือพลังของโอเมก้าสามหกเก้าและมีโปรตีนจากปลานะ อืมผมไม่เชื่อนะฮะ อืมนั่นไงกาล่างไงอ่ะจะจะจะได้ฮะโอ้โห พลังของโปรตีนโอเมก้าสามหกเก้าเฮ้ยกลับมาเดิมเลยนี่ใช่ใช่ใช่แล้วฮะโอ้โหโทนี่ สุดยอดเนี่ยไม่หรอฮะเป็นเพราะเจ้านายเลยเหรอฮะโอ้โหตัวเท่ากันเด้ได้โอ้โหโทนี่โทนี่ เออใช่แล้วฮะเจ้านายฮะโอ้โหดูดิดูสุดยอดเลย ขอบคุณพลังโปรตีนนะฮะเอาไม่ขอบคุณไม่ขอบคุณฉันเหรอก็ขอบคุณทั้งคู่เลยนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยพลังการอาหารโอเคเดี๋ยวไปก่อนเลยนะครับผมนายฮะโอ้โหโตโตขึ้นเยอะเลย มองเห็นขึ้นเลยเนี่ยสงสัยโตที่ลำบากมาคนลำบากมากสุดจนนี่ตอนนี้นายก็โตโตขึ้นนะโอ้ยไอหมีน่ากลัวแฮะลุงก็น่ากลัวคนน่าก็น่ากลัวโอเค เอาล่ะ คงต้อง <laughs> ต้องเจ๊ะเนื้อหมูหน่อย ขอเจ๊ะหน่อยสักทีนึง มีแครอทไหมขอ หมูมีแค่สองตัวเองชีวิตนี้ เอาละไม่เป็นไร เพื่อ เพื่อให้มันมีอาการสืบดำรงพวันต่อไป มันต้องลงทุนหน่อยอืมมาเอาไม่ ไม่เป็นไร เอาละไปที่อ่า uncle ปึ๊บโอเค มาโอ้ อะไรลุงเป็นไรปึ๊บปึ๊บนี่เนี่ย อ่ะเอาประจำประเทศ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 โอเค ขอหนึ่งตัวอืม โอเคสองชิ้นก็โอเคแต่นี่ก็ไม่มีอะไรไปแล้วจ้า กับโฮมี่เลยชื่อปึ๊บปึ๊บอืม มาโอ้ยหิวไส้กิ่วแล้วหิวแล้วเออนะโอเค พบกับเมนูที่กินแล้วจะไปโลกแตกแน่นอนเดี๋ยวโอเคอันดับแรกอ่าเมนูอะไรดี ขอแบบนี้กินเนื้อหมูใช่ไหมล่ะเนื้อหมูเนื้อหมู เนื้อหมูดีอืมโอเคดูดีกว่าเนื้อหมูนี่มีอะไรพอกกราวอะไรไปอะไรน่าทำบ้างโอเคมีขนมปังเนื้อแล้วมีฮอทดอกโอ้โหฮอทดอก อันนี้คืออะไรเป็น pork pork เจอ ทำอะไรบ้างนะ ฮะทำอะไรบ้างเราฮะ ไม่ได้สักอย่างเลยเหรอเอ๊ะ แล้วมีเพื่อนเนี่ยไอ้เจ้านี่ฮะอืม เนื้อหมูแค่สองอย่างใช่โอเคมา ทำฮอทดอกให้กินดีกว่าโอเคใส่เข้าไป มาได้สองชิ้นมาโอ้ยอิ่มปะเนี่ยสองชิ้นเนี่ยเออกินไปก่อนนะมันไส้นะโอเค ต้องใช้เอ่ยตอนนี้เราขาดอ่ามีเขียง มีเขียงนี่ไง cutting board โอเค มาฮอทดอกฮอทดอกนี่ฮอทดอกอืม มา พวกนายสองคนกินเลยสองชิมเลยโอ้ยนายสองก็ได้กินแล้ว หากินได้ เอากินเลยเลยไหนชิ้นนี้ อืม
อืม อร่อย